จานเล่ครับอยู่ที่ระหว่างลงสีกับบีมอสกิครับเหมือนจะเจอตัวครับผมยังไงจังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยครับ นี่ครับผมเมื่อกี้เราเติมไปได้ทั้งหมดรวมกับเพชรเดิมผมมีทั้งหมด 1,827 ใช่ไหมฮะแล้วเติมไปใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเรา มาที่ตรงนี้ครับผมครับส่งของรางวัลครับ ใครที่อยากได้ครับผมครับก็ให้เม้น UID ไว้นะครับผมว่าบอกสาเหตุมาว่าทำไมถึงอยากได้นะครับเดี๋ยวผมจะแจกด้วยกัน1รางวัลครับผมใครที่อยากได้นะแต่ว่าตอนนี้ผมขอสุ่มเล่นๆสัก1อันไปโชว์ไปว่าเรามีของครับผม <laughs> นะฮะเราสุ่มแค่ครั้งเดียวพอครับผม เอาหนักๆฮะไปครับผมไม่รู้ว่าจะได้ของดีฮะไม่ได้ก็ช่างมันครับผมเพราะว่าเราต้อง มีกิจกรรมต่อครับ โอเค <laughs> ได้ไดมอนด์มาให้อย่างใช่ไหมกดเลยครับเอาเฮ้ยครั้งแรกแม่งได้เลยว่ะ <laughs> อะไรจะดวงดีขนาดนี้ครับสุ่มเว็บก็บังเอิญไปได้750เชลแบบบังเอิญเนี่ยมาสุ่มอันนี้ก็ดันได้อีกครับ เอาเลยครับดวงผมมาแต่ว่าผมสุ่มเล่นเลยก่อน จะได้เพิ่มลัคกี้ทีหลังไง โอเคสุ่มไม่หมดเลยครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับใครที่อยากได้ครับผมบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับก็ให้เม้นอยู่ดีมาเดี๋ยวพี่จะมาแจกในคลิปต่อไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปจัดกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับ เอาเดี๋ยวครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้นะครับก็มีแคนดังมา test นะครับน้องๆนี่นะครับผมเป็นมาจากแคน OHVER นะครับ ซึ่งเขาคือจาเล่ X2 นะครับผม คนนี้นะครับเขา หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันในนาม หัวแคนสาขาที่2นะครับของ OHVER นะครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับผมวันนี้ มากับ OHVER ครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็มีน้องๆหลายคนที่เข้ามา test แคนนะครับ ดูครับผมมาทั้ง MNJ ครับผม SK S2K โนบิตะ <laughs> เขาเรียกว่าโนบิตะไม่ใช่เหรออันนี้คือไอโนบีเลยนะ <laughs> แล้วจังไงจังหวะนี้ราชาใจแอน ข้างหน้าเหมือนจะเจอลูกซองในที่สุดก็โดน MP ยิงตายครับผม <laughs> มองเว็บแรกนี่ว่าลูกซองอ่ะ <laughs> ตอนนี้เปิดเทพพระเจ้าจะได้มา1คิวแล้วยังไงยังไงยังไงยิงเบ้ายังกะลมยิงคมยังกะเบ้า เอาเลยครับ เทพเจ้าขา ตอนนี้เหมือนจะเจอคนด้านหน้า ระวังนะระวังนะลูกพี่ลูกพี่สเปซนะลูกพี่ เอาเลยครับ ถือปลาฉลามมากะว่าจะหวดซะหน่อยแต่ว่าตั้งไงจังหวะนี้สะบัดยิงแล้วเบ้าต่างคนต่างเบ้าใส่กัน เอามัน เอายิงไม่ออกเอายิงไม่ออก โอ้ย บักฮาต่ำจอมึงเอ้ย เอา เหมือนจะไม่ใช่พันธมิตรกันซะแล้วครับผมจังหวะนี้ สายมาปังอีกเม็ดเดียวแต่ว่าไม่รอดครับผม โดนทางด้านของ ท็อปคิวเก็บไปครับผม เรามาดูในส่วนของจานเล่ครับซึ่งตอนนี้นี่คือแบบ อยู่ที่หอดูดาวครับ แล้วก็ดีจีตะกงก็อยู่ที่แคปทานะผมก็ข้างหน้ารู้สึกว่าจะเจอคนแล้วครับเอาแล้วยังไงจังหวะนี้ เอ้ย เอามันไหม เอาไหม ว่าจังไง เหมือนจะพันยาอยู่นะครับผม เอาแล้ว M60 เข้ามา M60 vs M60 vs MP5 โอ้แม่งคู่นี้ไม่มันเลยวะ เหมือนแบบเขาชิวๆยังไงไม่รู้อะเอามาแล้ววะ เฮ้ยเมื่อกี้ดูเหมือนจานเล่เขาจะเก็บไปด้วยนะครับ ยังไงพูดกับหัวไปหนึ่งเม็ดยังไง อีกเม็ดเดียวก็จะแตกแล้วนะไปดิชาร์จดิเอ้ยยังไงละสวยเข้าไป แล้วครับไอวอลด้วยวะ รู้สึกว่ามันชนละมุนชิบหายวะเอ้ยอีกเม็ดเดียวนั่นละสวย เมื่อกี้เขาเก็บแบบ เมื่อกี้เก็บเหมือนเก็บเจ้าถิ่นไปเลยอะเมื่อกี้อะคนที่ชื่อไออะไรนะท็อปคิวอะที่เขาแบบ คลองลงสีเลยแต่พอคนนี้มาคือแบบ เหมือนจะไม่มียาซะด้วยครับแต่ก็ยังไงครับจังหวะนี้จาเร่ครับผม เหมือนจะเจอตัวแล้วฮะยังไง ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปเรียบร้อยครับผมเก็บ MNJ ไปได้ฮะ สุดยอดจริงๆครับผมคนนี้ บอกเลยว่าใครก็ไม่สามารถหยุดเขาได้ครับ มาจากแคน OHVER ทั้งทีต้องมีฝีมือนะครับ DG ตัวโกกับ DX นุ้ยครับผมแล้วก็ DMZ หรือว่า DMC นะครับผม ตอนนี้ทำไมรู้สึกว่าแรงต่ำมันมาเทสค่อนข้างจะเยอะนะ ตอนนี้นะครับผม ได้มีคนอยู่บนลงเก็บเครื่องบินนะครับก็ระวังด้วยนะครับ ใช้ปืนอะไรไม่ใช้ฮะจะใช้ปืนพกยิงหัวอย่างเดียว <coughs> นะครับตัดมาทางนี้ เหมือนแรงบอลกำลังจะหวดฮีโรอิกยังไงแรงบอลหวดฮีโรอิกเรียบร้อยครับ โดนแรงบอลเก็บไปได้ฮะ <laughs> ฮีโรอิกใช้ว่าจะรอดครับ รู้สึกว่าจะมีคนแคมป์กันนักหนาเลยทีเดียว ดูสิครับตอนนี้คือแบบแคปทาวมีประมาณ3ตัวถ้าเป็นไปได้ฮะจาเล่นี่รีบมายิงเลย ข้างหน้าเหมือนจะมีประเด็นแล้วครับ เอาแล้วยังไง คนที่ยิงน่าจะเป็น เอาทำไมฆ่ากันเองซะงั้น <laughs> ตอนแรกยังอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอคนนี้ <laughs> ไม่ถูกคออะไรกันหรือเปล่าวะ <laughs> โอ้ตอนแรกคือแบบยอดใส่กันนี่วิ่งเดินไปด้วยกันอะหรือว่าตอนแรกเหมือนเขาแกล้งไม่เห็นวะ ระดับแรงแต่ละคนนี่แบบไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ เยอะสุดก็น่าจะประมาณได2ครับ จังหวะนี้ยังไงปาระเบิดอยากเอาโดนเจ้าของโอ้ย ปาเนี่ยได้มาโดนกับของไปสัว แล้วก็คนที่อยู่ตอนนี้ก็มีประเด็นอีกหนึ่งประเด็น อยากรู้จุงเลยว่าใครอยู่ที่พีค แล้วก็เมื่อกี้การเล่เก็บไปอีกแล้วครับ ยังไงแฟนทิ้งโอ้โหชื่อนี่โคตรอัปมงคลชิบหาย เอาละฮะแสนเลวว่าไงครับ ตัดสินใจไม่เข้าชาร์จดีกว่าครับเกมนี้ไม่ มันแบบไม่ค่อยตึงเท่าไหร่วะแต่ว่าก็มันอะ จานเลตอนนี้ได้มุ่งหน้ามาพีคครับผม เหมือนจะได้ยินแบบว่ามีศัตรูอยู่ข้างบน2ครับผม แล้วก็ยังไงตอนนี้ศัตรูอยู่บ้านกลาง จานเล่ตัดสินใจยังไง เหมือนจะอ้อมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ใครจะได้บัตรกาลีน่าไปนะครับ จานเล่จะได้หรือเปล่าครับคือใครที่ชนะสามารถเลือกรับบัตรกาลีน่าได้นะครับผมระหว่างบัตรกาลีน่ากับ อะไรวะ <laughs> กับเลือกเข้าแคนครับผม เอาละครับจังหวะนี้ได้มีการชาร์จกันแล้วครับผมบ้านกลาง ยังไง วิ่งอ้อมเหมือนกับเวียนเทียนเอาดิเอาดิ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังดีๆจะตีหลังแตก ในที่สุดก็หันหน้าเข้าฝาผนังที่ไหนได้แม่เรียกใช้ไปซื้อน้ำปลา จานเล่เหมือนจะขึ้นมาแล้วจานระวัง MP40 นะจาน ยังไงจังหวะนี้ ศัตรูเกาะ4ด้วยนะครับจานเล่ก็เกาะ4เหมือนกัน แต่แล้วก็จะใช้มุมแบบ มุมหาแดกเขาเรียก <laughs> ว่ามุมหาแดกครับ ฝีมือคนนี้ก็แบบค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดาครับยังไงจังหวะนี้เหมือนจะเข้าหัว เลือดเหลือ108ยังไงจานตัดสินใจเข้าชาร์จยังไงจานอีกไม่เดียวจานเล่ยังไงเรียบร้อยครับผมโอ้โห โหดจริงแงะ ได้มา7 คิวแล้วว่ะทุกคน สุดจัดครับเมื่อกี้จานเล่คงจะแบบ เอาไงดีวะไงดีวะ <laughs> ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับจาน แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเหมือนจะมี rank silver ครับผม ดูแคนเขาตะก่อนครับมาจากสมาคม CGG1 ครับ <laughs> โอ้โห แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่บิมาซากินะครับ กองโจรตอนนี้ ผมว่าเขาพยายามอ้อมไปที่แถวโดนนะ แล้วก็ตรงโดนก็มีอีกหนึ่งตัวยังไงอยู่กลางแจ้งเลย กองโจรสาดดิ อีกนิดเดียวจะแตกแล้วจะแตกแล้วเอ้ยเอาดิ ยังไง โอ้โห ยิงลมยังกับว่าว ยิงว่าวยังกับคมเรียบร้อย ได้มาแล้วครับผม2 คิวคนนี้ ตอนนี้คนอยู่ อ๋อบิมาสกิ2ตัวนะครับ เอาแล้วมีการยิงขู่เกิดขึ้นนะครับ ปิมาสกิแล้วก็ตอนนี้จานเล่เหมือนจะเจอคนแล้วนะครับ ยังไงข้างหน้าวิ่งไหมได้แอบไปครับจุกกระสุน ในที่สุดศัตรูก็ยิงไม่โดน MP40 ไม่รู้ว่าจานเขาจะตัดสินใจยังไงครับ มาดูในส่วนของคนนี้กันบ้างครับเหมือนจะอยู่หลังกำแพงครับผม กำแพงก็บ้าแล้วน้ำมันหลังรั่วยังไงจังหวะนี้ยังไงมันจะรั่วจานเล่อีกเม็ดเดียวก็ไม่แตกครับผม แล้วดูเลือดจานเล่ซะก่อนครับผมโอ้โห125เลยนะครับ อะไรครับจังหวะนี้ เขาได้วิ่งมาที่กลางวงแล้วก็ดูในส่วนของจานเล่กันบ้างครับ จานเล่นี่คือแบบ ยังเอ๋ยครับอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> มันมุดดินหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจ ตอนนี้ได้แอบมาที่หลังเสาแล้วครับผมอีเทิร์นอีทินไม่ใช่อีเทิร์น จานเล่เหมือนจะเห็นเข้าแล้วครับรอจังหวะกลางแจ้งแล้วก็ยิงสาดเข้าไปยิงสาดเข้าไป ยิงสาดเข้าไปยังไง เอาดิ เอาหน่อยดิจาน จานอย่าพลาดโดนหัวนะจาน เอาดิโชว์หน่อยดิจาน ระเบิดโชว์หน่อย ยังไงจังหวะนี้ อีเทิร์นเหมือนจะไม่ไหว ลอยมาแต่ไกลข่าวมิงข่าวมิงยังไงตัดมาที่จานเล่ยังไงจุกสุดขีดจุกสุดชีวิต เอาแล้วเอาแล้วไอ้วอก็บ่มี ยังไงจานเรียบร้อยครับผม จานเล่ครับผมฮะได้มาด้วยกันทั้งหมด11 คิวครับผม สุดจริงครับผมครับแคน OHVER เนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาฮะ กดไลค์ให้เลยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนคิวกันบ้างเนี่ยฮะจานเล่ได้มา11ส่วนบายอีทินเนี่ยก็ได้มา4ครับผมแล้วก็ DMZ ก็ได้มาอีก4 ท็อปคิวได้มา3อันนี้คือแบบคิวเยอะๆนะแต่ว่าส่วนที่เหลือก็แบบ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ก็ถือว่าทำดีมากครับผมครับสำหรับจานเล่ครับ ก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โดยจานเล่ครับผมเขาชนะผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเข้าแคร์หรอกแต่เขาจะเลือกของรางวัลแทน เดี๋ยวผมจะทำการส่งบัตรกาลีน่าไปให้เขาเลยนะครับ จานเอาไปเติมเล่นไป <laughs>
<laughs> เตียวเล่นอะ
เออ
โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เติมเล่นนะ เติมแบบนี่คุ้มนะตอนนี้ค่าเติม1เพชรมันยังได้หน้ากากอันนั้นอยู่นะจาน
เออว่ะ
ใช่ก็ไปเติม
เอ อหาหน้ากากฟรีอะครับอืม
ได้หน้ากากพอดีนะจาน
ก็ได้หน้ากากฟรีอะครับ
<laughs> โอเคโอเค
<laughs>